ช่วงปีใหม่กินยังไงแล้วไม่ให้อ้วนปาร์ตี้ได้สุดๆเลยวันนี้มีคำตอบค่ะสวัสดีค่ะโค้ชออยนะคะปัจจุบันเป็นนักวิ่งเป็นเทรนเนอร์แล้วก็เป็นโค้ชโภชนาการเป็นผู้บรรยายโภชนาการ Certified by มหาลัยแม่ฟ้าหลวงเรื่องของการลดน้ำหนักเพื่อการชะลอวัยโดยเฉพาะเลยค่ะมาแล้วเทศกาลฉลองปีใหม่ของพวกเรานะคะหลายคนเตรียมจะไปปาร์ตี้หลายคนเตรียมจะไปต่างจังหวัดกันเลยนะคะแต่แอบกังวลว่าเราจะกินยังไงดีล่ะที่ไม่ทำให้ไขมันค้างเติ่งไปถึงปีหน้าเดี๋ยววันนี้วิธีการมาบอกค่ะอันดับแรกนะคะพี่ออยอยากให้ทุกคนตั้ง mindset เอาไว้ก่อนนะคะไม่ว่าจะเป็นปาร์ตี้ไม่ว่าจะเป็นงานสังสรรค์หรือจะกินเลี้ยงฉลองอะไรก็แล้วแต่ดังนั้นอาหารส่วนใหญ่เนี่ยจะเป็นอาหารที่ให้พลังงานใช่ไหมคะอาหารที่ให้พลังงานก็คือได้แก่แป้งน้ำตาลแล้วก็ไขมันรวมไปถึงแอลกอฮอล์ต่างๆนะคะสำหรับใช้ในการสังสรรค์เป็นที่รู้กันอยู่แล้วนะคะว่าถ้าเกิดกินอาหารที่เป็นพลังงานเหล่านี้มากๆเกินไปเนี่ยมันจะทำให้ไขมันขึ้นนะคะหรือทำให้อ้วนหรือสะสมไขมันเพิ่มเติมอีกแน่นอนค่ะข้อที่1นะคะต้องจำแนกอาหารออกเป็น2ประเภทก็คืออาหารที่ให้สารอาหารกับอาหารที่ให้พลังงานอาหารที่ให้สารอาหารนะคะก็คือโปรตีนแล้วก็ผักนะคะสองส่วนนี้เป็นส่วนที่ทำให้ร่างกายเนี่ยกินได้เยอะๆเลยนะคะร่างกายไม่สะสมเป็นไขมันนะคะร่างกายจะเอาไปซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอของร่างกายนั่นเองค่ะและส่วนที่2ก็คืออาหารที่เป็นพลังงานก็อย่างเช่นแป้งน้ำตาลแล้วก็ไขมันนะคะรวมไปถึงแอลกอฮอล์ด้วยนะคะส่วนตรงนี้เนี่ยเป็นส่วนที่สะสมไขมันได้ดีมากเลยค่ะข้อที่2นะคะพอเราจำแนกได้ว่าอะไรที่เป็นสารอาหารกับอะไรที่เป็นพลังงานได้แล้วเนาะคราวนี้เรามาเจาะลึกในเรื่องของพลังงานดีกว่าค่ะซึ่งเป็นจุดที่อันตรายที่สุดของเรานั่นเองนะคะในงานปาร์ตี้หรือในงานสังสรรค์ต่างๆเนี่ยก็จะมีพวกขนมนมเนยแล้วก็น้ำหวานแอลกอฮอล์เยอะแยะมากมายเลยใช่ไหมคะตรงจุดนี้แหละค่ะเป็นจุดที่เราต้องควรระวังมากที่สุดนะคะโดยเฉพาะในเรื่องของของทอดนะคะกับเด็กๆทั้งหลายแหล่เนี่ยคุ้นเคยกันมากเลยนะคะว่า KFC เฟรนช์ฟรายปลาทอดหมูทอดไก่ทอดอะไรประมาณนี้นะคะตรงจุดนี้เนี่ยค่ะให้พลังงานสูงสุดเลยนะคะ1กรัมนะคะให้พลังงานประมาณ9กิโลแคลอรี่ดังนั้นเราไม่ได้กินแค่1กรัมอย่างแน่นอนค่ะแต่ถ้าเกิดมันมีให้เรากินแล้วนะคะพยายามหลีกเลี่ยงไอ้พวกที่เป็นกรอบๆทั้งหลายแหละสมมุติถ้าเป็นไก่ KFC นะคะก็ลอกหนังออกบ้างนะคะอาจจะกินได้แค่1ชิ้นนะคะแล้วที่เหลือก็ลอกออกหมดเลยเพื่อพอหายอยากพลังงานตัวต่อมาที่สำคัญที่สุดอีกอันนึงนะคะก็คือบรรดาแอลกอฮอล์ทั้งหลายแหละนะคะไม่ว่าจะเป็นแชมเปญเป็นไวน์เป็นเบียร์เป็นวิสกี้นะคะแล้วก็บรรดาวอดก้าแอลกอฮอล์ทั้งหลายแหละนะคะตรงจุดนี้เนี่ยให้พลังงานมาเป็นอันดับ2เหมือนกันค่ะ1กรัมนะคะให้ปริมาณพลังงานนะคะประมาณ7กิโลแคลอรี่ดังนั้นเราไม่ได้กินแค่1กรัมอย่างแน่นอนนะคะพลังงานอันตรายตัวถัดมานะคะจะขอรวมแป้งน้ำตาลอยู่ในพวกเดียวกันนะคะเพราะว่าจุดนี้เป็นจุดที่เป็นพวกขนมนมเนยทั้งหลายแหละนะคะหรือผลไม้ก็ตามนะคะตรงจุดนี้ก็ให้พลังงานสูงอีกเช่นเดียวกันแต่ถ้าเกิดเรามัวจะเขียมมัวจะไม่กินหรืออะไรประมาณนี้ก็อาจจะไม่สนุกก็ได้นะคะเอาเป็นว่าพยายามลดลงกันแล้วกันนะคะจากที่กินสมมตินะโดนัท2ชิ้นอาจจะเหลือชิ้นเดียวนะคะต่อวันหรืออะไรประมาณนี้นะคะหรืออาจจะเป็นบางคนอาจจะโดนัท1ชิ้นต่อมื้อ มื้อที่2อาจจะเป็นเฟรนช์ฟรายมื้อที่3อาจจะเป็นแอลกอฮอล์อะไรประมาณนี้พยายามแบบว่าแบ่งสรรปันส่วนในแต่ละมื้อให้ได้ ข้อที่3นะคะเราบอกว่าเราพยายามลดพลังงานลงในช่วงปีใหม่นะคะแล้วเราจะอิ่มได้อย่างไรนะคะก็นั่นแหละค่ะจริงๆก็กินไปเถอะแต่แค่บอกว่าให้พยายามกินให้มีสติก็พอนะคะแต่ว่าในส่วนที่3เนี่ยที่เราจะต้องมากินเยอะก็คือในส่วนของสารอาหารก็คือโปรตีนกับผักนั่นเองนะคะดังนั้นเนี่ยโปรตีนในที่นี้เนี่ยก็นึกไปถึงต้มปิ้งนึ่งย่าง แบบนี้น่าจะง่ายปลาต้มปลาปิ้งนะคะหรือลวกหรือว่าต้มแซ่บอะไรประมาณนี้นะคะน่าจะปลอดภัยที่สุดแล้วดังนั้นเนื้อสัตว์นะคะหมูเห็ดเป็ดไก่กินไปเลยนะคะกินไปเยอะๆได้เลยก็ปาร์ตี้ได้เหมือนกันนะคะส่วนพวกผักสลัดหรือผัดผักก็กินไปได้เยอะๆเลยเช่นเดียวกันค่ะ ข้อที่4นะคะในเมื่อบางทีเราเลือกทานอาหารไม่ได้นะคะทุกอย่างเต็มโต๊ะไปหมดเลยไอ้นู่นก็น่ากินไอ้นี่น่ากินนะคะเราสามารถที่จะมาเรียงลำดับการกินได้นะคะอันดับแรกเนี่ยเราควรจะกินผักก่อนนะคะกับโปรตีนอะไรกันก่อนก็ได้เพราะเนื่องจากว่า2ส่วนเนี่ยเป็นส่วนที่ไม่ทำให้อินซูลินพุ่งสูงอย่างแรงนะคะดังนั้นเนี่ยก็จะทำให้เราเนี่ยกินได้อิ่มมากขึ้นแล้วก็ตบท้ายด้วยของหวานหรือไม่ก็แป้งน้ำตาลแล้วก็น้ำหวานนั่นเองค่ะตรงนี้มันจะทำให้เราเนี่ยบริหารจัดการในเรื่องของสารอาหารกับพลังงานได้ดีขึ้นมากเลยค่ะมาถึงข้อสุดท้ายข้อที่5กันแล้วนะคะข้อที่5เนี่ยเอาไว้ทำหลังจากที่จบปาร์ตี้ไปแล้วก็ได้นะคะเพราะว่าเนื่องจากว่าคุมก็ไม่ได้กินก็เยอะนะคะมีอยู่ตั้งหลายวันทำยังไงดีเอาเถอะค่ะปีนึงอาจจะมีครั้งเดียวให้มันปีนึงมีครั้งเดียวจริงๆนะหลังจากนั้นหลังจากปีใหม่ก็ทำยังไงหรอคะเริ่มต้นเป็นคนใหม่ค่ะโดยการดึงไขมันสะสมออกมาเป็นพลังงานนั่นเองโดยการออกกำลังกายโซน2ตอนเช้านะคะตอนท้องว่างนะคะให้ยาวนานให้มากที่สุดเท่าที่เป็นไปได้เลยนะคะเพราะว่าณจุดนี้เขาเรียกว่าชดใช้กรรมของแท้เลยนะคะเพราะเนื่องจากว่าร่างกายเนี่ยมันจะดึงไขมันออกมาใช้ได้ก็ต่อเมื่อการออกกำลังกายโซน2ตอนเช้าตอนท้องว่างเท่านั้นค่ะถ้าใครอยากรู้ใน part นี้ลึกๆนะคะสามารถย้อนคลิปวิดีโอกลับไปดูได้นะคะวิธีการดึงไขมันออกมาใช้เป็นพลังงานสุดท้ายนะคะที่พี่ออยอยากฝากเอาไว้ช่วงก่อนปีใหม่นี้นะคะก็อยากให้ทุกคนตั้ง mindset เอาไว้ว่าในช่วงปีใหม่เนี่ยมันมีงานปาร์ตี้เยอะนะคะดังนั้นสิ่งสำคัญที่สุดคือพลังงานขาเข้ามันต้องเท่ากับพลังงานขาออกนะคะถึงจะทำให้เราสุขภาพดีแล้วก็ไม่อ้วนแต่ถ้าเกิดเรายังกินพลังงานเยอะนะคะแล้วเราไม่เอาออกเลยยังไงมันก็อ้วนอยู่แล้วค่ะเอาเป็นว่าช่วงก่อนปีใหม่ก็ enjoy holiday กันแล้วกันนะคะกับครอบครัวกับคนรักนะคะแล้วก็กับเพื่อนฝูงหลังจากนั้นเนี่ยหลังปีใหม่ก็ค่อยมาว่ากันเริ่มต้นกันใหม่ก็ได้ค่ะแล้วก็ใครที่ชอบคลิปนี้นะคะฝากกดไลค์กด Subscribe แล้วก็แบ่งปันให้กับเพื่อนๆที่จะไปปาร์ตี้กันในช่วงปีใหม่นี้นะคะแล้วก็ถ้าเกิดใครสนใจที่อยากจะให้ออยเป็นที่ปรึกษานะคะแล้วก็ดูแลในเรื่องของโภชนาการออกกำลังกายนะคะสามารถทักมาปรึกษาตรงนี้จองคิวกันก่อนได้ก่อนนะคะเพราะว่าช่วงนี้คิวกันให้ปรึกษาเต็มไปหมดเลยค่ะหลังจากนั้นแล้วเนี่ยพี่ออยก็จะมาชั่งน้ำหนักนะคะวัดไขมันกล้ามเนื้อของทุกคนแล้วก็แก้ไขปัญหาให้แต่ละคนไม่เหมือนกันค่ะวันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะคะ Happy New Year บ๊ายบายค่ะ